สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามารับชมรายการผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้เป็นวันดีครับเป็นวันพระนะครับเป็นวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันนี้ผมอยู่ที่วัดพระศรีเจริญตำบลหัวตะพานอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญวันนี้ผมจะพามากราบนมัสการพระพุทธรูปที่เป็นศิลปะลาวล้านช้างที่เชื่อว่ามีอายุ มากกว่าเจ็ดร้อยปีครับตำนานบอกว่ามากกว่าเจ็ดร้อยปีที่วัดพระศรีเจริญแห่งนี้นะครับนี่สถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเรียกว่าพระศรีเจริญนะครับประดิษฐานณอุโบสถด้านในเดี๋ยวผมจะพาไปกราบนมัสการพร้อมๆกันครับผม ด้านหน้าอุโบสถก็จะมี รอยพระพุทธบาทจำลองให้มานมัสการกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปกราบพระศรีเจริญด้านในครับผม และด้านบนนี้ก็คือเป็นองค์พระของพระเจ้าใหญ่ศรีเจริญนะครับโดยหลักแล้วจะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะลาวล้านช้างนะครับ ฐานชุกชีนี้สูงจากพื้นดิน อุโบสถประมาณสองเมตรนะครับหน้าตักขององค์พระเนี่ยกว้างสองเมตรสูงหนึ่งเมตรนะครับเป็นศิลปะปูนปั้นล้านช้างโบราณนะครับชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อว่าประดิษฐานอยู่ณที่ตรงนี้เนี่ยมามากกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบปีอันนี้คือความเชื่อของชาวบ้านนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้มีการลงรักปิดทองใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พร้อมกับสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับโดยที่ การบูรณะก็ไม่ได้ผิดแปลกไปจากรูปรูปลักษณ์เดิมนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพเก่าให้ชมนะครับชาวบ้านเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับจะมาขอพรเกี่ยวกับการแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับไปราชการทหารหรือไปทำงานภารกิจต่างๆค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับและยังมีความเชื่ออีกว่า ทุกวันพระนะครับก็จะมีลำแสงนะครับมีลำแสงพุ่งออกจากตัวของพระเจ้าใหญ่ศรีเจริญนี่แหละพุ่งไปแล้วก็เข้าไปวนเวียนอยู่ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่หน้าอุโบสถนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรก็เลยในช่วงไหว้พระใกล้บ้านก็เลยพาทุกท่านทุกคนมากราบขอพรพระเจ้าใหญ่ศรีเจริญด้วยกันครับผม และนี่ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ตามตำนานที่ได้กล่าวไว้ว่าทุกวันพระใหญ่ก็จะมีลำแสงนะครับพุ่งออกมาจากลำตัวของพระศรีเจริญเข้ามาวนเวียนอยู่ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นต้นโพธิ์ที่ใหญ่มากเชื่อว่ามีอายุไม่ต่ำกว่าสองหรือสามร้อยปีเลยนะครับเนี่ยต้นใหญ่จริงๆนะครับยังแผ่กิ่งก้านสาขาไปนะครับ รวมถึงบริเวณวัดเนี่ยก็มีลานวัดที่กว้างนะครับจัดงานจัดอะไรของวัดเนี่ยสะดวกสบายมากเลยจริงๆนะครับ เดินวัดกับกว้างกวางนะครับชาวบ้านเวลาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็จะนำข้าวมาตากนะครับนำข้าวมาตากที่ลานวัดนะครับก็ถือว่าเป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างวัดและก็สังคมได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ตากข้าวนะครับเวทีหมอลำในงานนมัสการพระศรีเจริญเนี่ยนะครับเป็น ถือว่าเป็นการ ร่วมตัวกันของคำว่าบวรทั้งบ้านวัดโรงเรียนได้อย่างดีมากครับผม หากใครนะครับที่จะมาทำบุญที่จังหวัดอำนาจเจริญผมก็อยากจะแนะนำว่าไม่ควรที่จะพลาดในการที่จะมากราบขอพรพระศรีเจริญแห่งวัดพระศรีเจริญแห่งนี้นะครับที่อำเภอหัวตะพานและจังหวัดอำนาจเจริญครับยังมีพระพุทธรูปที่เก่าแก่นะครับและมีพุทธศิลป์ที่สวยงามอีกหนึ่งองค์ก็คือพระเหลาพระเหลาเทพนิมิตแห่งวัดพระเหลาเทพนิมิตอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนั่นก็เป็นพระพุทธรูปที่เป็นศิลปะปูนปั้นล้านช้างเหมือนกันนะครับอายุสามร้อยปีครับอายุสามร้อยปีผมเคยไปทำคลิปไว้แล้วก็เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับและยังมีพระเจ้าใหญ่ลือชัยที่เป็นเจ้าอดีตเจ้าเมืองอำนาจเจริญสร้างไว้นะครับที่อำเภอลืออำนาจก่อนถึงอำเภอพนาก็แวะไปกราบได้มีความเชื่อว่าไปกราบแล้วจะมีโชคมีชัยล่ำลือไปไกลตามความเชื่อนะครับแล้วก็ที่อำเภอเมืองก็จะมีพระมงคลมิ่งเมืองนะครับก็เป็นพระพุทธรูปที่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอันนี้ผมก็ขอเป็นสะพานบุญในการที่จะเชิญชวนพุทธศาสนิกชนมากราบขอพรนะครับหลวงพ่อพระศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับโอเควันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้หากชอบ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วย ม่อน คลาสสิกนะครับ สวัสดีครับ